เครื่องดื่มที่สำคัญของเรา
ขอบคุณครับขอบคุณโค้ชตูม
มีโอกาสครับผมว่าผสมกับ
อ่าของเรานะครับเราอนุรักษ์นะฮะ
ร่วม
บุตรหลานของท่าน
ของเพื่อสู่ความ
เรื่องราวของ
ที่สิบเก้านี้ไปที่
เจ้าภาพเป็น
ที่น่าเป็นห่วงที่เราทุกคนจะต้องช่วย
สตาร์หมายเลขสามสิบหก
ได้ครับ
แล้วเปลี่ยนแกนบอลเลยครับวางยาวๆจีโน่ครับโอ้โหนะครับท่านที่ได้ มากระชากลากตัดเข้าไปในล็อกลงเล่นต่อธนวัฒน์ก็เจ็บเจ้ามา ไปครับแสนชัย จีโน่ จังหวะสุดท้ายโอ้โห ซีดานซีดาน เชียร์ของ เอาครับลองแล้วพี่ เพิ่มเติมไหมฮะ จะมีเหตุการณ์ ที่เอเดโอ้โห ประตูสองครับถือว่าเป็น สวยครับดูครับบอลแรกครับของแอนโร ขอบคุณท่านผู้ชม
ในวันนี้เป็นการแข่งขันกีฬาฟุตบอลการกุศลครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามที่บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่โดยทีมสิงห์ออลสตาร์ครับได้มาจัดกิจกรรมดีๆให้กับมหาวิทยาลัยแล้วก็ให้กับประเทศนะครับวันนี้เราอยู่ที่สนามกีฬากลางมหาวิทยาลัยบูรพาครับก็วันนี้เป็นกิจกรรม สำหรับเรื่องของการทำกิจกรรมฟุตบอลการกุศลเงินบริจาคทั้งหมดนี้ก็จะนำเอาไปเป็นโครงการสำหรับฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลแล้วก็ป่าชายเลนนะครับเพราะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยป่าชายเลนก็มีปัญหาเรื่องของการเสื่อมโทรมดังนั้นกิจกรรมในวันนี้เนี่ยก็เป็นการจัดเพื่อการกุศลนะครับก็จะมีทีมสิงห์ออลสตาร์ร่วมกับทีมฟุตบอลมหาวิทยาลัยบูรพาแล้วก็สถาบันวิทยาศาสตร์ทะเลมหาวิทยาลัยบูรพาจัดขึ้นมาครั้งนี้ครับในเบื้องต้นก็จะมีโครงการคลินิก ฟุตบอลนะครับซึ่งก็จะมีพี่ๆศิลปินดาราทีมสิงห์ออลสตาร์มาฝึกฝนให้กับน้องๆนักกีฬาเยาวชนที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาเพื่อฝึกทักษะประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันกีฬาการมีน้ำใจนักกีฬาและขณะเดียวกันก็ปลูกฝังเรื่องของจิตสำนึกแล้วก็ขั้นสร้างความตระหนักเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลครับในช่วงท้ายก็จะมีกิจกรรมมินิคอนเสิร์ตสำหรับศิลปินดาราของสิงห์ออลสตาร์มาให้ความเพลิดเพลินให้กับ ทั้งนิสิตคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยบูรพาแล้วก็ประชาชนในท้องถิ่นของจังหวัดชลบุรีเพื่อมาร่วมกันสร้างความตระหนักแล้วก็ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติป่าชายเลนแล้วก็ปะการังของประเทศครับ ครับสำหรับโครงการที่สถาบันวิจัยทะเลมหาวิทยาลัยบูรพาได้ดำเนินการร่วมกับบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่กับสิงห์อาสานี่ก็ดำเนินการมาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า ห้า ปีแล้วนะครับทางทีมสิงห์ออลสตาร์ก็จะมาจัดกิจกรรมร่วมกับสถาบันวิจัยทะเลโดยการหาพื้นที่หาชุมชนที่ มีความเสื่อมโทรมในเรื่องของป่าชายเลนในขณะเดียวกันก็ไปหาชุมชนที่มีความเข้มแข็งเพื่อ ให้ชุมชนที่มีความเข้มแข็งเป็นพี่เลี้ยงในการที่จะฟื้นฟูแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับชุมชนที่ยังต้องการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติป่าชายเลนครับก็ยังมีโครงการที่ปลูกหญ้าทะเลด้วยแล้วก็เชิญน้องๆนักเรียนประชาชนในชุมชนต่างๆไม่ใช่เฉพาะแค่จังหวัดชลบุรีเท่านั้นนะครับที่จังหวัดระยองจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดทางมหาวิทยาลัยบูรพาก็ร่วมกับบริษัท บุญรอดบริวเวอรี่โดยสิงห์อาสาเนี่ยก็ร่วมกันจัดกิจกรรม ซึ่งก็ทำให้เห็นผลเชิงประจักษ์ครับว่าผลงานที่ทางสิงห์อาสาร่วมกับมหาวิทยาลัยบูรพาดำเนินการ แล้วก็ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นป่าชายเลนนะครับไม่ว่าจะเป็นหญ้าทะเลรวมถึงปะการังที่เราจะทำในโครงการต่อไปเนี่ยก็จะทำให้เรามีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์พอทรัพยากรธรรมชาติสมบูรณ์แล้วก็จะมีปริมาณสัตว์น้ำหรือสิ่งมีชีวิตเพิ่มมากขึ้น สุดท้ายท้ายสุดนี้สิ่งแวดล้อมก็จะสมบูรณ์ แล้วก็เราก็จะได้มีอาหารทะเลนะครับอย่างยั่งยืน จากผลการทำงานร่วมกันทั้งสองส่วนงานนี้ครับ สำหรับ Blue Carbon นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางมหาวิทยาลัยบูรพานะครับสถาบันวิทยาทะเล เน้นย้ำแล้วก็สร้างความตระหนักมาก เพราะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยสภาพอากาศที่แปรปรวน สภาพการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศนะครับทำให้อุณหภูมิของอากาศเพิ่มสูงมากขึ้น น้ำทะเลสูงมากขึ้น ทรัพยากรธรรมชาติก็เสื่อมโทรมเสื่อมสภาพลงนะครับ การที่เราปลูกป่าชายเลนก็เป็นการที่เราเพิ่มปริมาณ พืชที่ดูดซับปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นที่ที่อยู่ในชั้นบรรยากาศนี้ก็ทำให้ปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยลดปริมาณลงก็จะทำให้เราสามารถที่จะควบคุมปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่จะปลดปล่อยออกไปได้ ดังนั้นนะครับ Blue Carbon สำคัญ เราต้องมาช่วยกันรณรงค์เราต้องมาช่วยกันสร้างความตระหนัก แล้วก็ร่วมมือกันอย่างจริงจังครับเพื่อลดปัญหาสภาพอากาศที่แปรปรวน ลดปัญหาเรื่องสภาพการเปลี่ยนแปลงโลก แล้วก็สิ่งที่มันจะส่งผลกระทบต่อรุ่นลูกรุ่นหลานเราต่อไปในอนาคตครับ
วันนี้ผมมาเล่นที่มอบู แล้วก็ของสิงห์ออลสตาร์มีแข่งฟุตบอลด้วย จริงๆ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้พวกเรา นึกถึงการออกกำลังกายที่สำคัญสิ่งที่ได้กลับมานอกจากชัยชนะแล้วมิตรภาพด้วย แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือสุขภาพร่างกายที่เราได้กับตัวเอง เชิญชวนทุกคนออกกำลังกาย โลกแข็งแรงคนแข็งแรงดำเนินไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มที่ตัวเราเอง ก็สำหรับกิจกรรมรอบหน้านะครับ ยังไงก็ติดตามข่าวสารได้ หวังว่าเพื่อนๆจะมาร่วมกิจกรรมด้วยกันกับสิงห์ออลสตาร์แล้วก็อาจจะมีผมด้วยแหลมสมพล ไปในสนามกีฬาต่างๆก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ